การทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศเต็มไปด้วยความท้าทาย มีสิ่งที่ต้องแข่งขันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่ง เงินทุน เวลา และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการจัดการด้านเอกสารการค้าระหว่างประเทศที่ยุ่งยากซับซ้อน จะดีกว่าไหม ถ้ามีสิ่งที่ช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากขึ้น KrungthaiSmartTrade ติดปีกให้ธุรกิจติดลมบน ด้วยบริการธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศ จากธนาคารกรุงไทยที่ดูแลคุณครบรอบด้าน ทั้งบริการธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศออนไลน์ บริการโอนเงินต่างประเทศ บริการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ และศูนย์ธุรกิจต่างประเทศที่พร้อมให้บริการทั่วประเทศ เหนือกว่าด้วยการบริการการค้าระหว่างประเทศออนไลน์เต็มรูปแบบ ด้วยตัวช่วยสุดล้ำ Krungthai Trade Online ที่ให้คุณจัดการธุรกิจได้ smart มากขึ้นกว่าเดิม จัดเต็มให้คุณสะดวกและประหยัดเวลา เรื่องงานเอกสาร ครอบคลุมทุกธุรกรรมหลักทางด้าน Trade Finance โดยไม่ต้องนำส่งเอกสารตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นการเปิด แอล ซี ดี แอล ซี สินเชื่อเพื่อการนำเข้า สินเชื่อเพื่อการส่งออก การจ่ายชำระคืนเงินกู้เป็นต้น หมดกังวลทุกเรื่องงานเอกสาร ให้คุณติดตามสถานะได้ทุกขั้นตอน สะดวกกว่าให้คุณทำธุรกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งเวลาในการทำธุรกรรมได้ล่วงหน้า และสามารถบันทึกธุรกรรมที่ใช้เป็นประจำได้ เพื่อประหยัดเวลาในการทำธุรกรรมครั้งถัดไป และไม่พลาดทุกการทำธุรกรรม เรียกดูข้อมูลธุรกรรมที่ทำจากทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำรายการที่ศูนย์ธุรกิจต่างประเทศ หรือช่องทาง Krungthai Trade Online ไว้ที่เดียว สามารถตั้งเวลาการออก report ล่วงหน้าแบบอัตโนมัติ รวมถึงสามารถกำหนดรูปแบบของการออก report ได้ตามต้องการ พร้อมทั้งสามารถดูรายการที่จะครบกำหนดชำระใน เจ็ด วัน ทำให้คุณบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันเวลา หมดกังวลเรื่องข้อมูลรั่วไหล เพราะเรายกระดับระบบการป้องกันความปลอดภัยในระดับมาตรฐานสากล สามารถกำหนดสิทธิ์ในการทำธุรกรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ทำรายการ หรือระดับผู้อนุมัติ และยกระดับความปลอดภัยในการเข้าระบบด้วย Two Factor Authentication ให้คุณอุ่นใจทุกครั้งที่ทำธุรกรรม คุ้มค่ามากกว่าด้วยบริการ Digital Remittance Solutions โอนต่างประเทศได้ทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ทำรายการได้ สะดวก ง่าย ได้เรทดี ติดตามสถานะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลากหลายช่องทาง ทั้ง Krungthai Business และสาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ มั่นใจกว่าด้วยบริการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าต่างประเทศ โดยเจ้าหน้าที่ Trade Solutions พร้อมตอบทุกข้อสงสัยด้านการค้าระหว่างประเทศอย่างมืออาชีพ และศูนย์ธุรกิจต่างประเทศที่ครอบคลุมทั่วประเทศ เพียงเท่านี้การทำธุรกิจด้านการค้าระหว่างประเทศของคุณก็จะง่ายขึ้นและเร็วกว่าใคร ด้วยบริการที่เหนือกว่าจาก KrungthaiSmartTrade Krungthai ติดปีกให้ธุรกิจคุณ สนใจติดต่อศูนย์ธุรกิจต่างประเทศ หรือโทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้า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 